สวัสดีครับ Nett REMAX Greenway ครับวันนี้เน็ตกลับมาที่ The Room สุขุมวิท 62 นะครับอาจจะคุ้นเคยกันเพราะว่าเป็นคอนโดที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ได้รับความนิยม แต่ว่าห้องเนี้ยที่จะพาดูเนี่ยมันจะอยู่ Tower B นะครับที่ขยับเข้ามาอีกสักนิดนึงเพิ่มความ p r i v a t มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้แบบคอนโดที่อยู่กันแบบหลวมๆนะครับเกริ่นก่อนเลยว่า 1 ชั้นน่ะมีแค่ 8 ห้องเท่านั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับของ Tower B ก็สามารถมานั่งเล่นได้เลย มีทั้งตัวของ Indoor แล้วก็ Outdoor พื้นที่แบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราแวะดู Facility สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวของที่นี่นะครับก็จะสามารถใช้ได้ 3 ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Fingerprint นะครับ Face Scan นะครับ แล้วก็ตัวของ Key Card เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พอเป็นอาคาร B นะครับ Facility เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ชั้น 3 บรรยากาศเป็นรีสอร์ทไหมครับ ต้นไม้จริงหมดนะสองข้างทาง แล้วในวันที่แบบอากาศดีๆ แบบเนี้ยเข้าสู่หน้าหนาวอ่ะมันยิ่งน่าอยู่นะครับ เดี๋ยว insert ภาพรวมสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนี้ไว้ให้ครับ แล้วเราขึ้นไปดูชั้นที่ 17 กันเลยครับ แล้วก็ขึ้นมาอยู่ชั้น 17 แล้วนะครับ พอขึ้นมาเนี่ย ห้องเนี่ยมันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่า 1 ชั้นบนชั้น 17 มันจะมีแค่ 8 ห้องเท่านั้นเอง ส่วน 2 ห้องนอนนะครับ มันจัดวางมาแค่ 3 ห้องต่อชั้นนะครับ โดยที่ตำแหน่งของเราเนี่ยมันจะอยู่ห้องมุมตรงนี้ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ห้องเรามันจะอยู่ตรงสุดเลยนะครับ แล้วก็อยู่ทางขวามือ ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยมันก็มีช่องแสงธรรมชาติส่องเข้ามานะครับทำให้ช่วงกลางวันน่ะบางทีแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลย หรือว่าเปิดสลับไฟกันก็ได้นะครับทำให้ save พลังงานของตึกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ภายใน 2 ห้องนอนนี้แล้วนะครับ 2 ห้องนอนเนี่ยเราจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ว่าห้องเนี่ยมันจะเป็น type พิเศษตรงที่ว่าโดยปกติ 2 ห้องนอนมันจะมีขนาด 75 ตารางเมตรนะครับ แต่ห้องเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตารางเมตรเลยจะได้เป็น 76 เพราะว่ามันเป็นห้องมุม แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างจากห้องอื่นๆยังไงเดี๋ยววันนี้พาชมครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมาเจอตัวของโต๊ะทานข้าวนะครับ สามารถจัดวางแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ เป็น 3 ที่นั่งหรือว่า 4 ที่นั่งก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยสภาพของห้องเนี่ยถือว่าสามารถย้ายเข้าได้เลยนะ โดยที่ตัวของพื้นที่ห้องครัวก็มีขนาดที่สามารถทำอาหารได้โดยที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า 3 พอร์ตแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ pantry ที่สามารถจัดวางตัวของอาหารได้อีกนะครับ ที่บอกว่าใช้งานได้เลยเนี่ย เนื่องจากตัวของ soft close เนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลย ส่วนถัดมาจากห้องครัวตรงนี้จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับที่หันไปทางทองหล่อนะครับส่วนตัวของพื้นที่ที่จัดวางคอมเพรสเซอร์ตรงเนี้ยทำออกมาได้ดีนะครับมันสามารถบังสายตาได้โดยที่ไม่ได้ไปรบกวนการใช้งานกับระเบียงด้านหน้าเลยตรงข้ามกับห้องครัวก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำตรงนี้มันจะมีฟังก์ชันการใช้งานแบบยืนอาบด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับมันยังสามารถติดตั้ง rain shower แบบนี้ได้เลยจากด้านบนนะครับโดยปกติคอนโดเนี่ยถ้ามีแรงดันน้ำเยอะพอเนี่ยถึงจะสามารถติดตั้ง rain shower แบบนี้ได้นะครับพอตรงมานะครับมันจะเจอฟังก์ชันการใช้งานเป็นห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นทั้งหมดตรงเนี้ยอันนี้ให้ไปกับห้องด้วยนะครับทำให้สามารถซื้อปุ๊บย้ายเข้าอยู่ได้เลยอย่างตัวของเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบที่นั่ง3ตอนเป็นหนังแท้ๆเลยนะครับพอนั่งลงไปแล้วเนี่ยมันยังมีฟังก์ชันที่ยืดขาได้แบบนี้เลย สบายๆนะครับมีระยะดูทีวีอยู่ประมาณ4เมตรนะครับก็สามารถติดตั้งจอใหญ่ได้เลยแหละขาดไม่ได้เลยตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องมุมนะครับมันทำให้ได้รับแสงจากทางทิศเหนือมันก็จะได้วิวสวยแบบนี้ครับแล้วก็ส่วนทางทิศตะวันออกเนี่ยมันจะหันไปทางด้านหน้าของโครงการนะครับ อย่างมุมที่เห็นตรงเนี้ยมันคือ TruedigitalPark นะครับซึ่งมันมีแบบประกอบไปด้วย Residential Commercial Retail แล้วก็ร้านอาหารต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับหลายหมื่นตารางเมตรซึ่งมันจะทำให้เวลาเราแบบอยากจะปล่อยเช่าห้องเนี่ยก็สามารถปล่อยได้นะครับอย่าง2ห้องนอนห้องมุมมันอาจจะได้ราคาเพิ่มขึ้นจากโดยปกติอยู่ประมาณสัก 35,000 ห้องนี้ก็อาจจะได้ 36,000 ถึง 37,000 ต่อเดือนเลยนะครับส่วนการจ้างงานเนี่ยโซนเนี่ยถือว่ามีแบบแหล่งการจ้างงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจะมีออฟฟิศต่างๆอย่าง TruedigitalPark เนี่ยก็จะมีออฟฟิศอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ Head Office ของ True เนี่ยก็จะย้ายมานี่ทั้งหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้ครับเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีรถไฟฟ้าอยู่หน้าโครงการเลยรถไฟฟ้าปุณณวิถีส่วนข้อดีของห้องเนี่ยครับข้อดีคือมันจะอยู่ห่างจากตัวรถไฟฟ้าหน่อยนะครับมีระยะที่เดินเข้ามาโดยที่ The Room สุขุมวิท 62 เนี่ยจะมีทั้ง Tower A แล้วก็ Tower B ใครที่มองหา 2 ห้องนอนนะครับซึ่งอยากจะได้ความเงียบอาจจะอยู่ติดกับรถไฟฟ้าแต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของเสียงที่รถไฟฟ้าเข้าชานชาลาเนี่ยห้องเนี่ยก็จะถือว่าเป็นห้องที่ตอบโจทย์นะครับแพนลงมาอีกนิดนึงนี่เน็ตชอบตรงนี้มากเลยมันจะได้ความรู้สึกเหมือนเราไปแบบโรงแรมหัวหินนะครับคือมันมีจุด drop off แล้วก็สระว่ายน้ำที่เขาให้มาเนี่ยมันออกเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับตรงระเบียงตรงนี้ครับมันจะมีพื้นที่ประมาณ4ตารางเมตรนะครับเน็ตลองจำลองเอาเก้าอี้เนี่ยมาตั้งไว้ให้ดูซึ่งในวันสบายๆหรือว่าหน้าหนาวแบบเนี้ยอากาศเย็นขึ้น 20 ปลายๆก็สามารถออกมานั่งชิลๆนะครับหาโต๊ะกาแฟเนี่ยมาจัดวางไว้แล้วก็สามารถออกมารับลมในวันสบายๆได้นะครับที่ใช้ฟังก์ชันแบบเนี้ยได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เนี้ยมันจะมี2ระเบียงใช่ไหมครับระเบียงนึงเนี่ยสามารถเอาไว้ตากผ้าตรงเครื่องซักผ้าตรงนั้นนะครับมันจะหันทางทิศเหนือนะครับส่วนตรงระเบียงตรงเนี้ยมันก็สามารถออกมาใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ทำให้วิวทิวทัศน์ของโครงการเนี่ยมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เสมอเลยเพราะว่าจะไม่มีใครเอาเสื้อผ้ามาวางไว้ที่ระเบียงนะครับเดี๋ยวไปดูต่อในส่วนอื่นๆครับ ก่อนไปดูห้อง master เราจะเห็นเลยว่าที่นะครับเขาจะมีปริมาตรของห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ พื้นถึงฝ้าเนี่ยจะสูงถึง 2.7 เมตรเลยทำให้สามารถติดตั้งแอร์แบบฝังแบบเนี้ยได้เลย อันนี้ก็จะให้มาเรียบร้อยสามารถใช้งานได้นะครับของยี่ห้อไดกินเดี๋ยวไปดูห้อง master กันครับพอเป็นห้อง master นะครับมันก็จะมาพร้อมฟังก์ชันห้องน้ำในตัวอยู่แล้ว แต่ว่าห้องเนี่ยอยากจะให้ดูขนาดนะครับพอจัดวางตัวของเตียงไปแล้วเนี่ย king size ขนาดนี้เลย ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถจัดวางโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ให้มาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นของ SB นะครับ มีตู้เสื้อผ้าอันนี้ติดตั้งเพิ่มให้ ส่วนที่มาจากโครงการเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ 2 ตอนแบบนี้เลย พื้นถึงฝ้าเนี่ยก็ built-in มาให้แบบค่อนข้างเรียบร้อย ตัวของ soft close ก็ยังค่อนข้างดีครับ หน้าบานก็จะเป็นกระจกนะครับ พอปิดไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ห้องเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ห้องน้ำที่เนี่ยครับก็จะให้สุขภัณฑ์ของ American Standard มานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งกันครับว่าห้องนอนที่2เนี่ยจะมีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดห้องนอนที่2นะครับที่แบบสามารถจัดวางเตียงของ 3.5 ฟุตได้แบบสบายๆเลยกำลังดีนะ อาจจะเข้ามุมแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จัดวางโต๊ะทำงานตรงนี้ก็ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะติดตั้งตัวของชั้นวางหนังสือมาให้เรียบร้อยนะครับของ SB แต่ห้องนอนที่2เนี่ยมันจะได้วิวที่หันไปทางทิศเหนือ ถามว่าวิวเปิดโล่งแบบเนี้ยห้องเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าถ้าอยู่กันคนถึง2คนนะครับห้องเนี้ยมันอาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ โดยที่มันจะได้วิวแบบนี้เลย เดี๋ยวตามไปสุดกันเลยครับว่าห้องเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังเน็ตพาชมดูห้องนี้สวยถูกใจไหมครับ ห้องเนี่ยมันจะมีข้อดีมากๆนะครับที่มันตั้งอยู่ชั้น 17 ของโครงการแล้วก็เป็น tower หลัง ถามว่าห้องเนี่ยเหมาะกับใครเน็ตมองว่ามันจะดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะหาโครงการที่มันติดรถไฟฟ้าเลยนะครับแต่ไม่อยากกังวลเรื่องของเสียงที่รถไฟฟ้าเนี่ยเข้าสู่ชานชาลานะครับห้องเนี่ยมันจะมีความสูงพอแล้วก็ไร้กังวลตรงจุดนั้นได้เลย ส่วนข้อที่2นะครับมันจะเป็นเรื่องของ layout นะครับแล้วก็ตำแหน่งของห้อง โดยที่ห้องเนี้มันจะเป็นห้องมุมนะครับชั้น 17 เนี่ยจะมีแค่ 8 ห้องเท่านั้นเองนะครับมันจะมีความ p r i v a t มากขึ้น แล้วก็ได้ห้องมุมแบบนี้ได้ 2 วิวที่หันไปทางทิศตะวันออก แล้วก็หันไปทางทิศเหนือแบบนี้นะครับส่วนข้อที่3นะครับห้องเนี่ยมันจะเป็นห้องมุม แต่ว่าราคาขายต่อตารางเมตรน่ะมันอยู่ประมาณสักแสนต้นๆเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจอยากจะอยู่เอง การอยู่เอง 2 ห้องนอนขนาด 76 ตารางเมตรเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะปล่อยเช่า 2 ห้องนอนเนี่ยก็จะปล่อยเช่าค่อนข้างง่าย เพราะว่าอยู่ในแหล่งจ้างงานทั้งหมดเลย แล้วก็ติดรถไฟฟ้าปุณณวิถีด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากดูห้องนี้โดยเฉพาะสามารถติดต่อเน็ตได้เลยที่ QR code ที่เน็ตแปะไว้ให้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0984533390 ครับ วันนี้ Nett REMAX Greenway ลาไปก่อน สวัสดีครับ